นี่แหละค่ะพี่น้องกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยเห็นยืนแบบเนี้ยบ่เป็นคนเตี้ยเด้กล้วยเตี้ย
<laughs> โอ้พี่น้องคะ กล้วยอีหยังน้อมางามนะคะนี่เมืองสิถามผู้สาวเมือง ผู้สาวสวัสดีค่ะน้องโดนัทเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ แมนค่ะ
น้องโดนัทคะอันนี้กล้วยหยังค่ะ
กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยค่ะ
น้ำว้าพันธุ์เตี้ย
แมน
เอา เอกลักษณ์ของเพิ่นนี่เป็นจังไดค่ะ
ก็คือต้นเพิ่นสิเตี้ยค่ะแล้วเครือเพิ่นก็สิเตี้ยคือกัน
โอ
บ่สูงนะคะแมน
้ อันบ่แม่นคนเตี้ยเนาะกล้วยมันเตี้ยเนาะค่ะ
ค่ะ
<laughs> ย่างไปนี่รู้สึกว่าเอ้าเจ้าของสูงขึ้นจังซี่
ค่ะ แมนค่ะ ทุกต้นเลยค่ะเครือจะอยู่ต่ำนะคะบ่สูง
โอ
แมนค่ะดูแลง่าย
้ ค่ะแซ่บบ่ค่ะเนื้อเพิ่น
แมนค่ะ โอ้ยแซ่บค่ะขายได้ทั้งเครือขายได้ทั้งปีขายได้ทั้งหนอเลยค่ะ
นอก็ได้ขายพร้อม
แมนค่ะขายได้ค่ะ
โอ
แม้น
นอก็ขายได้เครือก็ขายได้ปีก็ขายได้
แม่นค่ะยามมีบุญมีงานค่ะเขาก็สิมาขอซื้อใบนำใบก็ได้ขายค่ะขายทั้งผลขายทั้งหนอขายทั้งใบขายวัตถุแนวค่ะ
บ่มีแต่แนวสิขายบ่ยะนี่ <laughs> ยกไปเบิดต้นได้บ่คะนี่
แม่น ได้ค่ะ <laughs> เอาไปเลย
<laughs> โอ้แต่ว่าเพิ่นอันเครืองามแฮงเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นทุกต้นเลย
แม่นค่ะหลายพร้อมดูแลรักษาง่ายค่ะ
ดูแลรักษาง่ายพร้อม
แม่น
โอ้บัดนี้ใส่ปุ๋ยหยังนี่ค่ะ
ค่ะก็บ่ได้ใส่อิหยังหลายเด้อค่ะใส่แต่ขี้งัวบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
โอ้จักเดือนใส่เทื่อหนึ่งค่ะนี่
แล้วก็ 3 เดือนก็ใส่เทื่อหนึ่งค่ะบ่ได้ใส่ดูนำดูแลรักษาง่ายแฮงค่ะ
โอ้ ดีเนาะค่ะเนาะเครือหนึ่งก็จะมีประมาณจักหวีนี่ค่ะ
ค่ะเบิ่งด้วยตาเปล่าก็สิ1 2 3 4 5 6 7 7 8หวี9หวี10หวีอะ
โอ
แม่นค่ะเครือใหญ่ๆเนี่ยก็สิประมาณ10หวีค่ะ
้ค่ะ ค่ะบัดนี้อันนอเพิ่นนี่ดกบ่ค่ะ
ดกแห้งค่ะ
ดกเนาะค่ะเนาะโอ้เพิ่นก็สิได้ปุ๋ยขี้งัวแหน่ธรรมชาตินี่แหละเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อู้แต่ช่วงนี้เพิ่นได้พ่อน้ำเนาะค่ะเนาะคือสิพ่อน้ำแฮงแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นเครือทุกต้นเลย
แม่นค่ะเป็นเครือทุกต้นแล้วก็แบบเบิ่งที่เราผลผลิตนี่ มีแต่เครือใหญ่ๆเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ฝากถึงเกษตรกรด้วยค่ะคันมองหาว่าจะปลูกหยังที่มันดูแลง่ายผลผลิตได้หลายจังซี่แบบว่าบ่ต้องมองหาไปไกลเลยค่ะกล้วยน้ำว้าตอบโจทย์ที่สุดเลยค่ะแถมยังลงทุนบ่หลายนำค่ะ
กินง่ายพร้อม
แม่นค่ะขายง่ายกินง่ายขายได้หมดซุอย่างเลยค่ะ
ปอกแล้วก็กิน <laughs> ง่ายๆเหมือนปอกกล้วยที่เขาว่านั้นเนาะค่ะ
แม่ ปอกกล้วยเข้าปากแบบนั้นเลย
<laughs> สุดยอด
นี่แหละค่ะพี่น้องกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยเห็นยืนแบบเนี้ยบ่เป็นคนเตี้ยเด้กล้วยเตี้ย ค่ะใครสนใจนะคะหรืออยากปลูกกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยก็สามารถเมนเข้ามาสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็หรือทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะ สามารถให้คำสอบถามรายละเอียดได้เลย